ได้รับคำแนะนำจาก เพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับที่ทำงานจิวเวลรี่อยู่หมอภูมิ นะครับถ้าใครไปตามเพจเขา ก็จะมีความรู้เรื่องนี้ก็ งานนี้ได้รับ โจทย์มาจากช่างหนังทางเหนือครับก็ต้องลองดูนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะเป็นรูปแบบไหนยังไง ส่วนใหญ่ก็อยู่ในขั้นตอนการขัดนะครับเพราะว่า อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรก็แค่พับงอแล้วก็ขัดให้ได้รูปทรง ความเรียบ ความไม่เรียบอย่างที่ต้องการครับผม ครับอย่างที่บอกงานนี้ไม่เคยทำแต่ว่า เมื่อได้ทำออกมาแล้วก็ ลองเทสโดยการเอามาเหน็บที่ เข็มขัดดู ว่า เมื่อเข็มขัดมีความหนาขนาดนี้ ความกว้างขนาดนี้มัน เสียบเข้าง่ายยากยังไง